คลิปต่อไปนะครับ คือว่าถามว่าระหว่างน้ำยาสกรีนนะฮะที่ผลิตเองนะครับ จะทำให้สีหลุดออกไหมนะครับ ต้องมาพิสูจน์กันนะฮะ เนี่ยฮะจากกระมังน้ำเปล่าอย่างเงี้ย ใส่ผงซักฟอกลงไปให้ดูเลยนะครับเพิ่งทำตอนเสร็จๆเมื่อกี้นะฮะ ใส่ไปนะฮะ ปกติถามว่าคอยดูนะครับ นะครับ จุ่มลงไปแล้วนะฮะ นะฮะสีจะออกไหมฮะ แบบสดๆเลยนะฮะ แล้วขยี้เลยฮะ ว่าสินค้าเราเป็นยังไงนะฮะ แรงๆเลยนะฮะ ถามว่าจะออกไหมนะฮะ ถ้าน้ำยาไม่ดีจริงอ่ะ ไม่อยู่แบบนี้ฮะ เห็นไหมฮะ จะออกหรือไม่ครับคอยดูฮะ เอาตรงรูปคนนี่หน้าคนนะฮะ นะฮะ ยังปกติเลยนะฮะ ไม่มีแม้แต่น้ำสีเลยฮะ มีแต่น้ำผง ซักฟอกนะฮะ ถามว่าถ้าสีจะหลุดได้ก็ต่อเมื่อ ใยของผ้านะครับ เพราะว่าตอนนี้น้ำยาเรานะฮะซึมอยู่ในผ้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ ดูเลยนะครับ ราคาขวดแค่10หลักสิบเองนะครับ ขวดหลักร้อยไม่แพงนะครับสำหรับผู้ที่สนใจลองดูได้นะครับ สอบถามได้ที่เว็บนะครับ เว็บไซต์เราจะมีอยู่ในผลิตภัณฑ์นะฮะ อันนี้คือกลับด้านให้ดูเลยนะครับ หน้าที่เราใช้อยู่หน้านี้นะฮะ ดูนะครับ สีไม่ลอกเลยนะฮะ ไม่หายเลยนะฮะ
ลูกไปทำงาน
นะฮะ ปกติหมดเลยนะฮะ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ลองโทรมาที่เบอร์นี้เลยนะครับโนนนะครับ เป็นผู้ผลิตเองนะฮะ สามารถส่งให้สินค้าให้ท่านนะครับทางไปรษณีย์ได้นะครับ ที่เบอร์ 0932895110 นะครับโนนนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับ